Doczilla สารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doczilla.com
Look at this. A spectacular landscape with amazing beauty.
นี่คือภูมิประเทศอันงดงามตระการ ตา สำหรับดินแดนที่มีสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายเช่นนี้ อาริโซนากลับมีชีวิตสัตว์ป่าที่หลากหลาย ไม่น่าแปลกใจที่สัตว์จำนวนมากซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่คือสัตว์เลื้อย คลาน
See this? That's a snake hole right there.
สัตว์เลื้อย คลานนั้นเป็นนักล่าที่มีผลกระทบต่ำ พวกมันเป็นนักล่าที่โดดเดี่ยว
Grabs onto his creature, and then he starts massaging. We're talking venom delivery.
พวกมันไม่ ต้องการอาหารหรือน้ำมากนัก
He becomes his own canteen.
มันกลายเป็นโรงอาหารในตัว และพวกมันก็มีหนังที่ หนาและกลไกการป้อง
He's a very difficult animal
กันตัวอื่นๆที่ดีเยี่ยม
to swallow.
กล่าวสั้นๆก็คือพวกมันคือสุดยอดนักเอาตัวรอด
Always watch where you step.
ไปดูกันดีกว่าว่าทำไมพวกมันถึงเก่งกาจเช่นนี้
A toad. Arizona.
อาริโซนานั้นได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งความสุดขั้ว
This is a land of extremes.
ตัวอย่างเช่นมันมีอุณหภูมิที่สุดขีด
For example, it has extreme temperature. 1 minute, it's 30 degrees.
นาทีหนึ่งอาจจะอยู่ที่ 30 องศาฟาเรนไฮต์
A few hours later, the temperature climbs to more than 110 degrees.
ในขณะที่อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาอุณหภูมิอาจ พุ่งสูงถึง
It also has extreme weather conditions.
110 องศาฟาเรนไฮต์
It can pass
และก็ยังมีสภาพอากาศที่ รุนแรงอีก
months on end without a drop of rain, and monsoon season,
ด้วย มันสามารถทนแล้ง ได้นานหลายเดือน โดยปราศจากฝนสักเม็ดเดียว
the sky explodes,
จากนั้นเมื่อถึงฤดูมรสุม
rivers fill with water.
แม่น้ำก็จะมีน้ำเอ่อท้น
It also has extreme habitats and ecosystems.
นอกจากนี้มันยังมีที่ อยู่และระบบนิเวศอัน สุดขีดอีกด้วย
For example, if you look over here, you see very parched, dry desert where
ตัวอย่างเช่น ถ้ามอง ดูด้านนี้จะ เห็นทะเลทรายที่ แห้งแตกระแหง
plants barely survive. Well, over this side, look at that.
ซึ่งพืชแทบ อยู่ไม่ได้
It's relatively lush.
ขณะที่อีกด้าน หนึ่งกลับค่อนข้าง
You have lots of grasses and trees spread about.
เขียวขจี มีหญ้าและต้นไม้กระจายกันออก
And living within many of these
ไปทั่วบริเวณ ซึ่งทำให้เกิดภูมิประเทศอันหลากหลายของอาริโซนา
ecological communities, which make up the vast environmental landscape of Arizona,
และนำ มาซึ่งสัตว์เป็นจำนวน มาก
are lots of different creatures.
แต่สิ่งที่สัตว์เหล่านี้ มีเหมือนกันก็
And what all these creatures share in common
คือการเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่
is that surviving in this tough landscape is very challenging.
แสนลำบาก ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก วิธีพิเศษทางหนึ่งในการเดินทางไปทั่วอาริโซนาก็คือเหินขึ้นไปบนฟ้า
Not like checking out the landscape of Arizona by hot air balloon.
ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการตรวจ สอบอาริโซนาโดยบอลลูนลมร้อน มันทำให้เขารู้สึกถึงความอ้างว้างและความหลากหลาย เนินเขาลดหลั่น ไร่นาและป่ากระบองเพชร ที่นี่มันสงบเงียบมาก แต่ต่ำลงไปคงมีกิจกรรมมากมาย ไม่มีอะไรที่เขาจะอยากทำมากไปกว่าการมองหางูให้มากที่สุด เจฟจะเริ่มค้นหาที่เทือกเขาชิริคาฮวา ซึ่งตั้งอยู่ที่ชายแดนตะวันออกของนิวเม็กซิโก
For a herpetologist, this is the ultimate treasure hunt.
สำหรับผู้เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์เลื้อยคลาน
Because
นี่เป็นสุดยอดการล่าสมบัติ
underneath this rock
เพราะว่าใต้ก้อนหินจะมีสัตว์ที่น่าทึ่ง
is a very
มากมาย
amazing creature.
Hello. Yes, I see you. I guess batteries are included with this animal. This is one of the
เจฟบอกว่า นี่เป็นงูที่
more beautiful serpents living out in the Southwest.
สวยงามที่สุดชนิดหนึ่งทางตะวันตกเฉียงใต้
Gorgeous snake. It's a Western diamondback rattlesnake,
งูชนิดนี้เรียกว่างูหางกระดิ่ง Western Diamondback
and it gets its name from those diamonds
มันได้ชื่อมาจากสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด
that
ที่พาดไปบนหลัง
go along its backside. This animal
สัตว์ชนิดนี้ตัวอ้วนเท่ากับข้อมือของ
is probably as fat as my wrist.
เขา
And as size goes, we're looking at the second largest and longest rattlesnake living in the New World.
และนี่ก็ คืองูที่ ใหญ่และยาวเป็นอันดับ 2ของโลกใหม่
In fact, that's the only place you'd find true rattlesnakes, is in North, Central, and South America.
อันที่จริงแล้วที่ เดียวที่คุณจะ พบงูหางกระดิ่ง ตัวจริงก็คืออเมริกาเหนืออเมริกากลางและอเมริกาใต้
Imagine you're walking through the desert at night
เจฟบอกว่าให้ลองจินตนาการ
and you don't see where you're going, and you hear that
ว่าตัวเองเดินในทะเลทรายตอนกลางคืน
rattling sound right near your ankle, that would wake you up.
มองไม่เห็นว่า จะไปทางไหน และได้ยินเสียงสั่น หางที่ใกล้ข้อ
So why do rattlesnakes have rattles?
เท้า ซึ่งมันจะทำให้คุณตื่นเต้นมาก
To answer that,
ทำไมงูหางกระดิ่งจึง ต้องสั่นหาง
travel back into North America
นั่นเป็นคำถามที่ดีมาก ถ้าอยากจะทราบคำตอบก็ต้องย้อนกลับไปในอเมริกาเหนือเมื่อ
10,000 years or more ago, when there were these giant creatures,
10,000 ปีก่อน
what we call megafauna, buffalo and big animals like that walking through the plains.
ซึ่งมีสัตว์ขนาดยักษ์ที่เรียกว่าเมกาฟอนา เช่นควายและสัตว์อื่นๆเดินไปทั่วที่ราบ
Now, rattlesnakes like to hang out in those areas.
งูหางกระดิ่งก็ชอบอยู่ในบริเวณ นั้น
So they developed rattles as a warning mechanism so large hoofed creatures
พวกมันจึง ต้องมีกระดิ่งที่หางไว้เตือนสัตว์กีบ เท้าขนาดใหญ่ไม่ให้เดินมาเหยียบ
wouldn't come on in and stomp on them.
และถ้าหากว่า
Look at that rattle.
เราจะมาดูที่ กระดิ่ง
Isn't that great? You see that?
ก็จะเห็นว่า
You can actually see
มันมีชั้นผิวหนัง
the layers of skin,
แล้วก็ มีปุ่มปมที่ก่อตัวเป็นชั้นๆและถ้าหากว่า
those buttons, how they stack up, and then I just turn this button
จับตรงนี้ก็จะทำให้กระดิ่งหยุดสั่น
and I turn them off. They have a pretty nasty reputation, but I
พวกมันมีชื่อเสียงที่ร้ายกาจทีเดียวแต่เขาเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะร้ายกาจจริงๆ
don't believe that reputation is completely deserved. This animal is only going to bite you
สัตว์ชนิด นี้จะฉกกัด แม้ว่าคุณจะไม่ไป
if you mess with it, if you step on it.
วุ่นวายกับมัน
And I once
เขาบอกว่าครั้ง
read an interesting study about rattlesnakes,
หนึ่งเขาเคยอ่านผลการศึกษาที่น่าสนใจเกี่ยวกับงูหาง
and something like 70%
กระดิ่งซึ่งบอกว่า คนที่โดน งูกัดกว่า
of all rattlesnake bites involved alcohol.
70% นั้นเกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์
And I don't think it was the rattlesnake that was drinking.
และก็คงไม่ใช่งูหางกระดิ่งหรอกที่ดื่มเหล้า
Oh my gosh. Where's my mother when I need it? I was just walking through this really beautiful desert, and a jumping cholla just attacked me. And I mean, it really got me good. I'm not just like doing a cactus demo here. That thing is all the ways in, and I can feel it. It's really messing with me, man, and I'm afraid to take it out. <gasps> What kind of con are you? Oh.
เทือกเขาชิลิคาฮวานั้นประกอบด้วยที่อยู่ที่หลากหลายชนิด เช่นป่าที่เขียวชอุ่มและป่าหนาทึบ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่คุณจะนึกถึงสำหรับอาริโซนา
Shh, look at this. Cow patty, just for you. Come on. This pine log right there. Look at this.
Isn't that beautiful?
เจฟบอกว่างูตัว นี้งดงาม
Have you ever seen a snake with such colors?
มันมีหลากหลาย
In fact, this one can even be more beautiful
สีสัน ซึ่งอันที่จริงมันอาจจะสวยกว่านี้
because he's getting ready to shed.
แต่ตอน
I know he's going to shed
นี้มันกำลังเตรียมพร้อมจะลอก
because his belly's blue.
คราบ
That's called the opaque cycle.
ที่เขารู้ก็เพราะว่าท้องของมันเป็นสีน้ำเงิน
It's basically what happens
นั่นเป็นสิ่งที่เรียกว่า
as
วัฏจักรขุ่นมัว
the skin is pushed off their body and they exfoliate just a little bit,
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ ผิวหนัง ถูกดึงออกจากร่าง
shed their skin off.
แล้วมันก็ผลัดผิว
This is the
เขาบอกว่านี่ คืองู Mountain King
Mountain King snake, the Arizona Mountain King snake. Brilliant bands of red and yellow, and
งู Mountain King แห่งอาริโซนานั้นมีแถบสี
they're even brighter with that black.
เหลือง และแดงสด
And these are aposematic colors.
และก็ยังสว่างจ้า ขึ้นด้วยสี
They're warning colors for a sign of danger.
ดำ
Now, in the case of this animal,
มันเป็น aposematic
bluff. It looks like a very dangerous snake, but he's harmless.
ที่มีเอาไว้เตือน ภัยซึ่งเป็นสัญญาณที่ อันตราย
He's harmless to people,
ในกรณีของ เจ้าตัวนี้มันเป็นเพียงแค่การข่มขู่เท่านั้น
but he's not harmless to other animals. This is a creature that'll eat snakes.
เอง มันอาจจะดู เหมือนงูที่อันตรายแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย
This is a creature that'll eat lizards. It'll eat rodents. And as with the other king snakes and milk snakes,
มันไม่มี พิษภัยต่อมนุษย์ แต่ใช่ว่าจะไม่มี พิษภัยต่อสัตว์อื่นๆ
he's got a very special way
มันสามารถกินงู
of
กิน กิ้งก่า และกิน
killing his prey.
หนู
Wraps on very tightly,
และก็ เช่นเดียวกับงูคิงและงูอื่นๆ
coils around.
มันยังมีวิธีสังหารเหยื่อที่ พิเศษ
Wonderful creature.
คือการพันรอบตัวแล้วค่อยรัดแน่น
Well, hello there. Look at this. Where you going? Na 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 na. Too easy. Wonderful snake.
และเจฟก็พบกับงูอีกชนิดหนึ่ง
Great. Look at this. Good size.
เขาบอกว่ามันเป็นงูที่ ยอดเยี่ยมมาก
This is a gopher snake. Very, very common, long-bodied snake,
และก็เป็นงูที่พบ ได้ทั่วไป
a colubrid that we find throughout the Southwest.
เป็น งูตัวยาวซึ่งพบได้ทั่วดิน แดนทางตะวันตกเฉียงใต้
And in fact, they extend right into the central part of
และพวกมันก็ยังมีอยู่ที่ใจกลาง
the United States.
สหรัฐอีกด้วย
You're just a great snake. Okay, now we want to find lots of snakes, so you show me. Okay, I'll follow you. All right, I'm coming. Where'd I go? Up the hill? Okay, I can go there. I'm waiting.
อีกสักครู่พบกับการลักพาตัวของมนุษย์ต่างดาว
Its body freezes in mid-flight, and then the lights, and then the probing.
จากนั้นจะไปสำรวจเรื่องราวของงูกันต่อ
How's my patient doing, Jeff? I think he's okay.
หลังจากออกตามล่างูมาเต็มวัน เจฟอยากจะเห็นว่ามีกิจกรรมกลางคืนชนิดใดเกิดขึ้นในทะเลทรายบ้าง และเขาจะทำโดยอาศัยความช่วยเหลือจากเพื่อนผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่ชื่อเคที่ฮินแมน Hummingbird Feeder นั้นเป็นภาพที่เราพบได้บ่อยในอาริโซนาตะวันออก บางครั้งค้างคาวยังมาอาศัยกินจากแหล่งพวกนี้แทนที่แหล่งธรรมชาติเช่นกระบองเพชร ซึ่งอาศัยค้างคาวเพื่อการผสมเกสร
Doczilla สารคดีระดับโลก พากย์ไทย ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doczilla.com
And when you're Studying bats, a mist net is a very important tool.
เค ที่กำลังศึกษาผล กระทบของอุปกรณ์พวกนี้ต่อ ค้างคาว
Originally, these things were designed to capture birds, but
และพืช ซึ่งไม่ได้ รับการช่วยเหลือจากค้างคาวตามที่ต้องการ
some very smart mammalogists studied bats discovered
และเวลาศึกษาค้างคาวตาข่ายนั้นก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญ
production of capturing these
ตอนแรกเครื่องมือนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อจับ
flying mammals.
นก
So what about the light now?
แต่นักวิทยาศาสตร์ หัวใสบางคนที่ศึกษา
Bats are seeing it. They're actually seeing this net on.
ค้างคาวพบว่ามัน เหมาะสำหรับ
Yeah, they can see it real well with these lights on.
จับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบินได้เช่นกัน
So normally what I would do once I got the nets all set up,
เคที่ บอกว่าถ้าหากเปิดไฟพวกมันจะ เห็น
kind of move away so I'm not making too much noise and
ดังนั้นเมื่อจะตั้งตาข่าย แล้ว เธอ
cut the lights off.
จึงต้องรีบไปซ่อนตัวทำ
All right, cut the lights.
เสียงดังให้น้อยที่สุด
Here we go. Let's see what happens.
แล้วปิดไฟ
What is it? I'm sorry. I'm sorry to my wife's mom. Oh, got a bat. No.
<laughs>
Oh. Yes, I do.
Yeah, we <laughs> got two bats.
We got a whole bunch of bats.
<laughs>
See, I'm sitting here, I'm climbing around.
We got a
และพวกเขาก็ได้ค้างคาว แล้ว
long-nosed bat
Yeah.
เคที่บอกว่ามันเป็น
and a long-tongued bat.
ค้างคาวจมูก ยาวและลิ้น
There's two species of nectar feeding bats here,
ยาว ซึ่งเป็นชนิดที่กินน้ำ หวานจากเกสร
and we got one of each, so you'll be able to see what they look like.
เป็นอาหาร อย่างละตัว
So let's have a race. Who can identify the bat first?
เพื่อให้เจฟได้เห็นว่าพวกมันหน้าตาเป็นยังไง
I win. I'm the better bat biologist.
Oh, wait a minute. You had a head start.
No. This species right here is
และเจฟก็บอกว่านี่คือค้างคาวลิ้นยาว และตัวนี้ก็
this one
คือค้างคาว
is a long-nosed bat, although it almost seems like this one should be called the long-nosed bat.
จมูกยาว แต่ดูเหมือน ว่าเจ้าลิ้นยาวน่าจะถูกเรียก ว่าเจ้าจมูกยาว
Actually, yeah, the long-nosed bat has a shorter nose,
มากกว่า เคที่บอกว่าอันที่จริงเจ้าจมูกยาวนั้นมีจมูก
and probably the long-tongued bat has a shorter tongue.
สั้น และลิ้นยาวก็มีลิ้นที่สั้น
So, <laughs>
ด้วย
So
ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ที่ตั้งชื่อคงจะเพี้ยน
it's a dyslexic scientist that came up with that law.
ไป
Alrighty, I've got
จากนั้นเจฟถามว่าแล้วจะทำอย่างไรกับมันต่อ
another specimen right here.
Okay.
ไป
And you're going to get some pollen samples from him?
Yeah, that's the first thing I like to do.
เคที่บอกว่า เธอต้องหา
So actually, if you could point it to its head, we'll start with its head, because when they stick their heads into the flower, they often get the pollen right on top of the head.
ตัวอย่างเกสร จากพวกมัน โดยเริ่ม จากหัวก่อน เพราะ เวลาพวกมันยื่น หัวเข้าไปในดอกไม้ มันจะติด เกสรออกมาด้วย
Of course, by getting the pollen, what she's able to do is then identify plants, the species of plants that this animal has visited during its nighttime feeding.
เจฟบอกว่าเมื่อเคที่ได้ตัวอย่าง เกสร เธอก็จะสามารถระบุ ชนิดของพืชที่ สัตว์ชนิดนี้ไปเยือนในเวลาหากิน กลางคืน
I think of doing bat research like this
และเขาก็ คิดว่าการ ทำวิจัยค้างคาวเช่นนี้
as being akin
คล้ายกับการ
to something like an alien abduction.
ลักพาตัวของมนุษย์ต่างดาว
This thing's just like in the middle of Arizona,
เพราะกลางดึกในอาริ โซนาเจ้า พวกนี้กำลัง
flying around, and suddenly its body freezes in mid-flight,
บินไปรอบๆแล้วจู่ๆ มันก็แข็งตัวกลาง
and then the lights, and then the probing,
อากาศ แล้วจาก นั้นก็มีแสงไฟ
and then
Then we let it go.
แล้วก็มีการตรวจสอบ
we let it go.
None of its stress
หลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็
Now I'm just going to pick off some of these parasites so I can look at them under the microscope later.
จะปล่อยตัวพวกมัน ไป
Now we're going to sex them.
So, yeah.
เจฟถามว่าจะตรวจสอบเพศด้วยหรือไม่
Yeah, it's a female.
เคที่บอกว่าพวกมันเป็นเพศเมีย
It's real obvious if they're male.
Yeah.
<laughs> So,
Yeah.
and you can see.
Why are they obvious? What
เจฟบอกว่าเขาเห็นของเหลวใสๆในขวดแก้ว และอยากรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับ
I see a very clear liquid in a vial there, and I'm guess that's either your private stash of hooch or it has something to do with these bats.
ค้างคาว ด้วยหรือไม่
So which one is it?
Oh, yeah. This is bat hooch, so.
Okay,
เคที่บอกว่า
that's what I was hoping.
มันเป็นน้ำหวานซึ่งเธอจะให้ ค้างคาวได้กิน
Ooh, look at that. Oh, look at that tongue. Here's an animal
เจฟบอกว่าค้างคาว
that
นั้นเป็นสัตว์ที่
really has no grace when it comes to eating.
กินได้ไม่น่าดูเอาซะเลย
It really was, or at least no sense of humility. It's been captured, it's being held, and it's like, oh yeah, okay, oh yeah, that's nice. Oh, that's good stuff. I like that sugar water. So you do that just basically because there's been some stress involved.
และเจฟก็บอกว่าการที่เคที่ต้องทำเช่นนี้
Yeah, and
เพราะความเครียดของพวก
because it's fun to watch.
มัน
It's really fun to watch.
ซึ่งเธอบอกว่ามันรู้สึกสนุกที่ได้ทำ
Cool stuff.
<laughs> Gave her a little too much to eat. She didn't want to take it.
That was a lot of fun. I had a lot of fun. All right.
Thanks very much.
I had fun, Katie. Now I gotta go catch some snakes.
และเจฟก็กล่าวลาเธอและบอกว่าเขาสนุกมากที่ได้มาชมการทำงานในคืนนี้
Hi, my name's Clivus Corwin, and if you want a lot of fun, you gotta watch my cousin's show. His name's Jeff Corwin, and it's really funny. Yeah, you're really gonna like, ah! Snake! Oh, we got a snake right here! Let's go get him. All right. Yeah. Oh, man, look at this. A beautiful non-venomous snake. I love Arizona.
เจฟจับงูมาได้ตัว หนึ่ง
Beautiful, beautiful animal.
มันเป็นงูพิษ
This is a long-nosed snake, the nocturnal.
เขาบอกว่าเขารักอาริโซนามาก
It's come out at night looking for food.
เพราะว่ามันมีสัตว์ หลายชนิดให้ติดตาม
We got it
และนี่ก็เป็นงูจมูกยาว
just as it was starting to make its way
พวกมันออกมาหาอาหารตอนกลางคืน
across the road.
มันกำลังจะข้าม ถนน
And lucky it was us. If it was someone else who wasn't paying attention or didn't like snakes,
และโชค ดีที่เป็นเขา ซึ่งถ้าหากว่าเป็นคนอื่น มันคงเป็นงูปิ้งไป
this guy would have been road burger.
แล้ว เพราะงูตัวนี้มีขนาดที่พอเหมาะ
Beautiful. And this is a good-sized snake, too.
พวก มันตัวไม่ใหญ่เกินไป
They don't get very huge.
ตัวยาวเพียง แค่ 2.5 ถึง
So, this one's
3 ฟุตเท่านั้น
pretty large. They only get about 2.5, 3 feet. It's very clear why he's called a long-nosed snake. By having sort of an
และสาเหตุที่เรียกงูชนิดนี้ว่างู
elongated,
จมูกยาว
narrow muzzle,
ก็ เพราะ ว่า
he has a natural tool that he can use to either burrow into the earth or forge his way into rocks.
มันมีแนว ปากบนที่ยาวและแคบ ซึ่งเป็น เครื่องมือธรรมชาติ ที่ใช้ขุดโพรงในดิน หรือแซะหาทางเข้าไปในดง
And they'll do that during the daytime. In the daytime hours, these animals are usually out of sight.
หิน ซึ่งพวกมันจะ ทำในช่วงเวลากลางวัน
This is an animal that can use
และในเวลากลางวันนั้น
its sharp nose to
สัตว์พวกนี้มักจะหลบไปจากสายตา
push its way into a pack rat nest or the nest
มันสามารถ ใช้จมูกอัน แหลมคม ดันโตเข้าไปในรังหนูได้
of a roo rat, and won't actually be able to eat the adults, but this animal can sure
แม้ว่า จะกินหนู ตัวโตรุ่นใหญ่ ไม่ได้แต่มันสามารถกลืนกินลูกหนูได้อย่าง
quickly scarf down the little pinkies.
ง่ายๆ และมันก็ยังกินกิ้งก่าทุกชนิดได้อีกด้วย
That's what we call baby rodents, pinkies. It'll also eat lizards,
และเจ้าตัวนี้ดู ท่าทาง
all sorts of things.
มันกำลังจะไปที่ นั่น
Clearly this guy was heading that way.
ซึ่งเขาบอกว่า
I'm just going to give him a little lift.
เขาก็จะส่งมัน ไปให้ถึงที่
It's over to the other side of the road. There you go. And look at this, just in time. We're getting a little rain. We've been out all night.
และอีกไม่นานฝนก็คงจะ ตกลงมา
We got our payoff.
ซึ่งคืนนี้เขาทำงานมาทั้งคืน
Beautiful,
แต่ก็โชค ดีที่ได้พบงูจมูก
spectacular long-nosed snake.
ยาว
There you go. There, you go that way, not that way. There you go. Great. Little desert challenge. Just do this. If you
เจฟบอกว่า
let your eyes
ความท้าทายเล็กๆน้อยๆใน ทะเลทรายก็คือปล่อยให้สายตาของเรากวาดไปทั่วภูมิประเทศ
quickly sweep the landscape. Not yet, before you do that, look around. You're wondering why life is beyond the cacti and these tough desert plants. Just do a quick sweep and tell me if you can see anything from here to there.
แต่ ก่อนจะทำแบบนี้ คุณอาจสงสัย ว่าชีวิตเบื้องหลังแนวกระบองเพชรนั้นเป็นเช่น ไร
Quick sweep.
และถ้าลองกวาดตาดูเร็วๆก็อาจจะไม่พบอะไร
Didn't see anything, did you?
ซึ่งอันที่จริงแล้ว เขาบอกว่าเราจะได้เห็นว่าชีวิตนั้น
You can actually see.
เริ่มต้นที่ไหน
We can actually see where life begins.
สักแห่งหนึ่ง
Follow me. Very quietly.
See? See that? See the dove?
และนั่นก็คือนกพิราบ
See what she's doing? She doesn't want us to go near something, and
ท่าทางของมันไม่อยากให้เขาเข้าไปใกล้
it's like as if she
เหมือนกับว่าปีกของมันจะหัก
breaking her wing, because this is what she's protecting.
เพราะนี่คือสิ่งที่มันปกป้องอยู่
Two baby doves.
มันคือลูกนก พิราบสองตัว
They're gray to match the earth and the rocks.
ซึ่งเป็นสีเทา ทำให้มันกลืนกับพื้นและหิน
They're freezing. You know, they're hoping to disappear. This insect is called a walking stick. And what's cool about him is that he's a mimic. Clearly, it's a stick mimic. And normally when you find them, they're extremely green or they're extremely brown. But this one just perfectly blends in. Gotcha. Look at this. Isn't that awesome? Oh, looks like we got a male and a female. What's great about the Jeff Corwin experience, you get to see nature and the process of life unfold before your eyes. All right, guys, you need some privacy. We're a matchmaking service bringing walking sticks together. That's what we're about. We see this? It's a reminder
เจฟบอกว่า นี่คือสิ่งที่ย้ำเตือนว่าทุกอย่างมีความงดงามในตัว
beauty in everything. This gnarly cactus,
เช่นกระบองเพชรที่มีหนามแหลมแต่จริงๆแล้ว
armed with barbs and thorns, and inside,
ภายในกลับเป็นดอกไม้ที่งดงาม
just beckoning for a sniff. The cactus stung my eye. I smelled the wrong flower. It's amazing. You just
เจฟบอกว่าการขึ้นบอลลูน นั้นยอดเยี่ยมมาก
elevate so quickly from the ground.
มันลอย ขึ้นไปจากพื้น
Up here with my butt hanging over the rail when it was about 6 feet above the ground.
เร็วมาก และตอนนี้เขาอยู่ สูง 300-400 ฟุต
Now I'm about 300 or 400 feet above the ground.
และเขาก็บอกว่า การตกของบอลลูนนั้นไม่ได้ทำให้คุณ
Remember, it's not the fall that kills you, it's the landing.
ถึงตายได้แต่การลงจอดต่างหากที่อันตราย อีกสักครู่หนึ่งพบกับประสบการณ์ที่เจฟคอร์วินเรียกว่าจอมคนเต้นระบำกับกิ้งก่าหงอน จากนั้นไปพบกับสัตว์ ประหลาดอีกชนิดหนึ่ง
You will go to the moon of Endor. Starlog, August 26th, 2060. I've been on the moon of Endor now for 2 weeks. I'm yet to find Spock, but I'll continue to look.
ในอาริโซนาตะวันออกเฉียงใต้มีบริเวณเทือกเขาชิริคาฮวาซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่อันเหมาะสมสำหรับกิ้งก่าจอมพรางตัวและคล่องแคล่ว
What a cool lizard. This animal
เจ้าตัวนี้ คือกิ้งก่าหงอนเท็ก
is a Texas horned lizard.
ซัสนั่นเอง
Sometimes they're called horny toads. And when I was growing up
บางครั้งพวกมันถูกเรียกว่า
and when I was reading all those snake and lizard books, reptile books, this was
คางคกหงอน และตอนที่ยังเด็ก
the animal that was number one on my wish list, and that is
นั้น เจฟเคยอ่านเกี่ยวกับเจ้าพวกนี้ และทำให้เขาอยากพบมันมาก
the horny toad. It's not an amphibian, it's a reptile.
พวกมันไม่ใช่สัตว์ครึ่งบก
It's a lizard that's closely related to iguanas.
ครึ่งน้ำเหมือน ชื่อแต่เป็นสัตว์เลื้อยคลาน
It belongs to that same family,
เป็นกิ้งก่าซึ่งเป็นญาติ สนิทกับอีกัวน่า
and they're just wonderful. And as you can see, look at the way this creature's built.
และเขาบอกว่าโครงสร้างของมันนั้นเหมาะกับการป้องกันตัวมาก
Excellent defense.
มันมีหนามแหลมปกคลุมร่างกาย
He's covered with an arsenal of very sharp,
เหมือนกับมีหงอนเล็กๆ ยื่นมาทั่วร่าง
spiky
และสิ่งที่คุณจะ ต้องสนใจก็
projections that are thorns from its body.
คือ กิ้งก่าพวกนี้
Some things
กินเหมือนคางคก
you just really have to check on him.
นั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้
He's very toad-like
คนเรียกมันว่าคางคกหงอน
and when he eats. Maybe that's one of the reasons why they call them horny toads, is when he eats, he's using his tongue
เพราะเวลา ที่มันกินนั้น มันจะใช้ลิ้น รวบรวมแมลงที่ติดกับลิ้นเหนียวๆ
to collect insects, which adhere to his sticky tongue, and then he pulls them back in.
แล้วหลังจากนั้น มันก็ ตวัดกลับเข้ามา
And see how flat he is?
และจะเห็น ว่าตัวมัน
There's a few reasons why he's flat.
แบนมาก ซึ่งมีหลาย เหตุผลแ
Number one, when he's laying out there, he's absorbing heat energy.
ต่เหตุผลหนึ่งก็ คือ เวลามันนอนอยู่ แบบนี้
More surface area means more
มันกำลังดูดซับ พลังงานความร้อน
heat to be absorbed by the body.
เพราะว่าพื้นผิวมาก นั้นก็หมายถึงว่าสามารถดูดซับความร้อน
Number two, excellent defense.
เข้าสู่ตัวได้
Let's say a hognose snake was coming by, and a hognose snake is one of those creatures that love to eat toads, and maybe he's mistaken this animal for toad or some other sort of lizard,
มากขึ้น ส่วนเหตุผลที่ 2 ก็คือ มันเป็นวิธีป้อง กันตัวที่ดี สมมุติว่างูฮ อกโนสเลื้อยผ่าน มา
and he starts to try to swallow this animal.
ซึ่งเป็นงูที่ชอบกินคางคก มาก
He'll puff up.
และอาจเข้าใจผิดคิด
The combination of making himself very large,
ว่ากิ้งก่า เป็นคางคก แล้ว กิ้งก่าก็จะพองตัวขึ้นมา
as well as with those spiky thorns, those projections, makes him a very difficult animal to swallow.
ทำให้ตัวมันใหญ่ มากแล้วก็กลืนลำบาก
We're going to continue on our trek, and I'm just going to let this creature go right where I found it.
และตอนนี้เจฟก็จะเดิน ทางต่อไปและเขาจะปล่อยเจ้ากิ้งก่าหงอน ไปตามทาง
You see the way he runs? Look at that. Ah, I can't win. It's like trouble with rabid tribbles. Isn't that what they called him? Oh my God. Oh, well. Oh. Oh. Oh my God. Ay.
การพบกิ้งก่าหงอนในป่านั้นเป็นประสบการณ์ที่หายาก แต่เขารู้จักที่ใกล้ๆกันนี้ ซึ่งจะพบกิ้งก่ากว่า 50 ตัวในพื้นที่แคบๆ ซึ่งก็คือสถานีวิจัยตะวันตกเฉียงใต้ การศึกษาที่ดำเนินอยู่นี้เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมกิ้งก่าหงอนและการกินของพวกมัน
We've got this small paddock right here, this pen,
เจฟบอกว่าคอกนี้เต็มไปด้วยกิ้งก่าหงอนที่พรางตัวอย่างดีถึง 40 ตัว
which is filled with 40 very well camouflaged horned lizards. That's why I'm
เขาต้องระวัง ฝีเท้ามากๆ
very careful where I walk, because I would feel horrible to step on one of these beauties.
เพราะไม่อยากจะ เหยียบไปบนตัวมัน
And we're just going to watch, and hopefully we'll get some eating happen.
Doczilla สารคดีใหม่เพียบ Full HD ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doczilla.com